สวัสดีค่ะ ด่วนที่สุดสะพัดทักษิณประกาศแล้วเงินดิจิทัล 10,000 ฝันสลายทั้งประเทศ วันที่ 15 สิงหาคม 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญส่งผลให้นายกเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและทำให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นตำแหน่งตามไปด้วยทั้งคณะนั้น โดยนายทักษิณชินวัตรได้เรียกหารือด่วนหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลและแกนนำพรรคเพื่อเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริ 1 ใน 3 แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 นั้น มีรายงานข่าวแจ้งว่านอกจากนี้นายทักษิณยังได้แจ้งหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลถึงการจะยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยโดยระบุข้อความว่าขณะนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีขอยุติไปก่อนโดยพรรคเพื่อไทยจะเป็นคนชี้แจงเรื่องการยกเลิกโครงการนี้ต่อประชาชนนายทักษิณระบุ ขอบคุณสยามนิวค่ะ